สวัสดีครับวันนี้คิตารามารีวิวสไปโนซอรัส
นี่ตัวนี้อันนี้สีอะไร
อันนี้สีเขียว
สีฟ้าอันไหนเปิดโชว์สิ
อันนี้
แล้วเราก็จะมาแกะกล่องตัวนี้ด้วยทีเล็กที่อยู่ข้างในนะครับ เฮ้ยมันเหมือนกันเลยอ่ะมันเป็นสีฟ้ากับสีเขียวใช่ไหม งานดีมากเลยนะครับดู โอ้ มาต่อไปเราจะแกะกล่องตัวนี้ออกมา เปิดโชว์ลิงซะหน่อย ลิงเต้น ดูนะมันจะโดดโดดขึ้นมาอ้าว no อ้าว no อ้าว no นี่ตัวนี้นะครับที่เราจะเอามาโชว์เพื่อนๆนะครับ อันนี้ทีเล็กนะครับตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยวจะแกะกล่องกันดู นี่ซื้อมา550 บาทนะครับนี่ปิดสวิตช์หน่อย นะโอเคเดี๋ยวเราจะแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะครับนี่ราคา550นะครับ มาแล้วครับเราจะแกะกันเลยนี่
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ออกมาเลยครับ อุ้ย มาแล้วนี่ออกมาจากกล่องแล้วเราก็จะเจอกับ เจ้า หางมันแล้วก็เจ้าตัวมันนะครับ นี่อันนี้ก็คือไข่นะครับ1 2 3 ฟองนะครับ อันนี้ก็เป็นหางเอามาประกอบใส่กันแบบนี้นะครับนี่แล้วก็
ดูดิสวยไหมหุ่นยนต์
เดี๋ยวจะใส่ถ่านตรงนี้นะครับ มาครับมาใส่ถ่านกัน1 2 3นี่ สวิตช์ครับ เราก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่ไข่ด้วย1 2แบบนี้นะครับ น่ารักไหมเอ้ยออกไข่ออกไข่ นี่เอาเจ้าตัวนี้มาเล่นด้วย นะ ไปใบที่สอง นะครับการออกไข่จะเป็นลักษณะแบบนี้ดูโอ้ ไปวิ่งเล่นกันนะครับ หลายตัวเลยวิ่งวิ่งวิ่งแข่งกันใครวิ่งเร็วกว่ากัน สีแดงรู้สึกจะวิ่งช้าสุดเลยอ่ะ นะ นี่มีตัวนี้ด้วยมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้มาแข่งด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับต่อไปจะเอาอะไรมารีวิวเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย